ในนามของ ซี อี โอ ของบริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชนนะครับ แล้วก็ฐานะหนึ่งคือเป็นศิษย์เก่าที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าลาดกระบังก็ทราบข่าวว่าดรเอนะครับ ดรสุชัชวีร์เนี่ยมีแรงบันดาลใจที่จะผลักดันให้เกิดโรงพยาบาล ซึ่งจะเป็นโรงพยาบาลที่เราจะใช้เป็นที่รองรับผลงานนวัตกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการคิดค้นทางด้านเครื่องมือทางการแพทย์หรืออุปกรณ์อื่นๆ เพื่อให้คนไทยได้ใช้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีผมถือว่าอันเนี้ยเป็นการที่เราสามารถที่จะก้าวเข้าสู่ประเทศที่พัฒนาแล้ว มีองค์ความรู้ที่จะสร้างเทคโนโลยีทางการแพทย์สนับสนุนคนไทยด้วยกันเอง แล้วก็จะสามารถต่อยอดก้าวเข้าไปในเวทีโลกต่างๆได้ ทาง จี พี เอส ซี แล้วก็ตัวผมเองก็อยากจะมีส่วนร่วมในการสนับสนุน แล้วก็อยากจะให้โครงการนี้นะครับ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจของพวกเราชาวลาดกระบังประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับ เพื่อให้เราสามารถที่จะมีโรงพยาบาลที่รองรับรับใช้คนไทยประเทศชาติได้สำหรับความรู้สึกนะครับ ผมก็ภูมิใจนะครับว่าทางลาดกระบังของเราเองไม่ว่าเราจะจบจากคณะไหนนะครับ เราก็เป็นภาคส่วนที่สำคัญมีบทบาทสำคัญที่จะมีส่วนร่วมในการผลักดันประเทศให้เจริญก้าวหน้ามา ตั้งแต่เราจบการศึกษาต่อเนื่องกันมาเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันแล้วเราก็สามารถนะครับที่จะพาตัวเองเข้ามาอยู่ในแนวหน้าของประเทศชาติของสังคมในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็บทบาททางด้านเศรษฐกิจสังคมด้วย เพื่อจะทำให้อย่างน้อยนะครับเป็นแบบอย่างนะครับเป็นการแข่งขันเชิงมิตรภาพให้กับองค์กรอื่นๆทางด้านการศึกษานะครับช่วยกันนำพาประเทศชาติไปสู่ความสำเร็จในด้านต่างๆ เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับที่มีศักยภาพไม่มากก็น้อยนะครับช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยร่วมแรงร่วมใจกันเราก็จะสามารถทำให้โครงการที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้ประสบความสำเร็จได้ด้วยดีครับ